เราจะเปิดจองเดือนละครั้ง ตั้งแต่โทรเข้ามาอีเมลเข้ามานะครับหรือว่าพิมพ์เป็น message เข้ามาข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เราให้ลูกค้าจองเข้ามาเนี่ยมันมากันเยอะมากนะครับ ล้นจนเราเอาไม่อยู่
โควิดระบาดเนี่ยวัคซีนตัวหนึ่งที่เข้ามา เมื่อเราทำแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่จะให้คนประชาชนทั่วไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน วิ่งเข้ามาจองในเครือข่ายของโรงพยาบาลเองเนี่ยระบบของเราอาจจะล่มก็ได้นะครับ
ร้าน Mahasan เป็นสเต็กเฮาส์นะครับก็เป็นร้านสำหรับคนที่ ชอบทานเนื้อความน่าสนใจของที่ร้านก็คือตั้งแต่ต้นทางในการเลือกเนื้อเข้าร้านจนถึง cooking ให้ลูกค้าทานเนี่ยโดยผมทั้งหมดบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อที่คนนิยมแต่เป็นเนื้อที่อาจจะไม่นิยมแล้วมาทำให้อร่อยได้เราดูแลกันเอง ในครอบครัวเราเปิดจองโดยวิธีการโทรอย่างเงี้ยก็มีสายเข้ามาแบบเป็นพันๆสายเรียกว่าทางร้านเนี่ยก็จัดการไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงค่อยๆหาวิธีพัฒนามาเราก็ไปใช้เป็นอีเมลมันก็ล้นอีกต้องหาคนตอบใช่ไหมครับมาเป็นหมื่นๆอีเมลอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเริ่มคุยกับทางฟิวชั่นทางฟิวชั่นก็แนะนำให้เรา ลองใช้ระบบของ Azure ว่ามันจะพอกับจำนวนของลูกค้าที่ จะทำการจองเข้ามาทานที่ร้านแล้วก็มีความยืดหยุ่นในเรื่องของ ระบบ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่ที่ร้านจะต้อง แบกรับนะครับ
ที่ร้านเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของระบบการจองคิว ปริมาณคนกดคลิกเข้ามาจองเนี่ยทราบว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 transaction per sec นะครับซึ่งนับเป็นปริมาณที่สูงมาก โดยเราแนะนำเป็นตัว Microsoft Azure Solution โดยที่จะไม่ทำให้ระบบล่มในช่วงวันจองนะครับ เราสามารถที่จะ scale up ตัว Azure ได้ ในกรณีที่ช่วงที่เราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถ scale down ตัว Azure ได้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนลงไปได้
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ของ Azure ใช่ไหมครับพอมีความสะดวกรวดเร็วลูกค้าพอใจ ทางทีมงานเองเนี่ยก็ได้รับความสะดวกสบายไปด้วยเพราะว่าเราก็ประหยัดคน
เราใช้ Azure ตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการ Backup Data พอมีโควิดเข้ามาเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไป มีวัคซีนตัวหนึ่งที่เข้ามาประชาชนหลายๆล้านคนพยายามจะเข้าถึง เราจึงต้องหาทางที่จะหาคลาวด์ดีๆ แล้วก็เสถียรผู้ใช้งานเนี่ยผ่านเข้ามาทางเว็บ เพราะฉะนั้น Azure เป็นคำตอบที่ดี set up ได้ง่าย รวดเร็ว Scalable อันนี้มันก็ตอบโจทย์
ใช้ Microsoft Azure Solution เป็นระบบหลังบ้านให้กับ MedPark ดูปริมาณวัคซีนที่คงเหลือแบบ Real Time ได้ มั่นใจว่าสามารถที่จะรองรับปริมาณ transaction ปริมาณข้อมูล ระดับ Mahasan
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าดีมาก ๆ เลยก็คือทาง Fusion ก็เข้ามา training อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทางทีม staff ของ IT ฝั่งผมเองก็รู้สึก happy ที่ได้ เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เขายังได้แนะนำเรื่องของการลด cost ในการใช้งาน ซึ่ง effective มากนะครับ ตอนนี้เรามี MyMedPark ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือ เราก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้ บน Azure Data ต่าง ๆ พวกนี้ความเสถียรความมั่นคง น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่เราใช้ในการเลือก Azure ครับ
ด้วยการเปลี่ยนไปของโลกปัจจุบันนะคะ แน่นอนค่ะ เราต้องมีการนำเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ เข้ามาช่วยทำให้ธุรกิจของทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็ตาม หรือว่าธุรกิจแบบใดก็ตามนะคะ สามารถที่จะได้เปรียบทางด้านการแข่งขันค่ะ และยังสามารถลดต้นทุน ต้นทุนที่ว่านั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเม็ดเงินเท่านั้นนะคะ ยังมีเรื่องของเวลาและเรื่องของความปลอดภัยค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ทุกๆ องค์กรสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และนั่นคือ Microsoft Azure ค่ะ